เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีชาว GTA V FiveM Roleplay Boxing ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับ Channel PI Gamer วันนี้เนี่ยผมจะพามาทดสอบหรือว่าเช็คเกี่ยวกับระบบ Pure Mode นะครับ ระบบ Pure Mode มันคือระบบกัน mod นะครับ ที่ไม่สามารถลง mod ติดก็หรือว่ามันลง mod ไม่ได้นะครับ มันเกิดจากนายกนะครับทำการล็อกเอาไว้นะครับ นั่นคือระบบ Pure Mode นะครับ เดี๋ยวมาเช็คกันดีกว่าว่าประเทศไหนเนี่ยมันมีระบบ Pure Mode กันบ้างนะครับมาเรามาดูกันที่ แรกเลยแล้วกันนะครับมา เราจะไม่พูดถึงประเทศแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมจะ ลองเข้ามาเช็คให้ดูนะครับ ประเทศนี้ก็ไม่พูดถึงประเทศแล้วกันนะครับ เราจะมาดูในส่วนของหัวข้อที่เกี่ยวกับระบบ Pure Mode นะครับ มันจะอยู่ด้านขวามือนะครับ มุมนี้นะครับ ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เราจะเห็นไหมครับว่าประเทศนี้นะครับ มันจะมีระบบ Pure Mode ที่เขียนว่า L1 นะครับแล้วจะมีลูกกุญแจล็อกเอาไว้เขียนว่าระบบ Pure Mode L1 ระบบ Pure Mode L1 มันสามารถลง mod ได้ไหมนะครับ ผมก็ตอบตรงนี้ได้เลยว่ามันสามารถลง mod ได้ นั่นก็คือ NVE นะครับ Natural Vision Evo นะครับ มีแค่ mod ค่ายเดียวนั่นก็คือ NVE เท่านั้นนะครับ ถามว่ามากินสเปคไหมนะครับ ถ้าใครใช้ต่ำกว่า 1050 Ti นะครับ ก็ไม่ต้องลงนะครับ เพราะว่ากินสเปคนะครับ แต่ถ้าใครมีสเปคคอมแรงๆนะครับ ผมก็แนะนำว่าลงก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เรานะครับ mod NVE นะครับ มีให้ทุกอย่างนะ mod NVE ตั้งแต่ปี 2023 นะครับ เดือนมกราคมนะครับ มันมี mod ถนนให้แล้วนะครับ ก็ไปหาเอานะ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีนะครับ เพราะว่าผมไม่กล้าแจกนะครับ แจกแล้วช่องบินแน่นอนนะครับอ่ะ แล้วก็มันน่าจะเพียงพอหรือเปล่านะวิธีการนำเสนอนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะไปแนะนำไงนะก็ให้เช็คแค่ตรงนี้นะครับ บางประเทศมันก็ไม่มีนะครับ ส่วนประเทศที่ผมเล่นประจำนั่นก็คือในส่วนของ RSM นะครับพี่ดูเราก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าตรงนี้ไม่มีระบบ Pure Mode เลยนะครับ เราต้องลองดูนะครับว่าเซิร์ฟไหนเนี่ยมันมีระบบ Pure Mode อะไรบ้าง อย่างประเทศนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเจนว่ามันคือระบบ Pure Mode L2 นะครับ ระบบ Pure Mode L2 นะครับ มันไม่สามารถลง mod ใด ๆ ทั้ง Citizen แล้วก็ mod ที่เป็น .rpf นะครับ มันไม่สามารถลงติดนะครับ เพราะว่ามันล็อกจากนายกโดยตรงนะครับ นายกเป็นคนเปิดระบบ Pure Mode นะครับ มันเลยไม่สามารถลง mod ได้ แล้วถามผมว่ามีวิธีแก้ไหมนะครับ คุณแจ้งประเทศไปเลยนะครับ ว่าคุณอยากลง mod นะครับ เขาก็จะคิดเงินกับคุณประมาณ 100 บาทนะครับ เป็นค่า VIP นะครับ หรือไม่ก็คุณก็ประท้วงกันทางประเทศนะครับ สมมติว่ามีคนในประเทศ 1,000 คนคุณก็ประท้วงนะครับ คุณอยากลง mod นะครับ คุณก็ประท้วงไปเลยขึ้นทวิตนะครับ ถ้านายกไม่ยอมนะครับ ออกทั้งประเทศนะครับ นั้นแหละถึงเขาจะยอมนะฮะมีอยู่ 2 วิธีนะครับที่แนะนำนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับระบบ Pure Mode นะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับ mod ใน FiveM ก็ฝาก Channel PI Gamer ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ